Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษม
สวัสดีครับที่นี่คือ Morning Call นะครับอยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมนะครับวันนี้อยากจะมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ผมไม่ได้กะว่าจะซื้อมาอ่านเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยเดินเข้าไปในร้านหนังสือเนี่ยเพราะว่าอยากจะไปซื้อหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะแต่ว่าได้ ติดกลับมาอีกสองเล่มนะครับแล้วก็หนึ่งใน นั้นเนี่ยนะครับเป็นหนังสือเล่มสีฟ้าที่ไม่กะซื้อเลยนะครับแต่เหตุที่ซื้อเพราะว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ในจุดที่เขาบอกว่าเป็นจุดที่ขายดีที่สุดนะของ ของร้านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหนังสือขายดีที่สุดนะแต่เป็นหนังสือที่อยู่ในจุดที่ขายดีที่สุดคุณรู้ไหมว่าเป็นจุดไหนนะก็คือจุดตรง ตรงหน้าเคาน์เตอร์นั่นเองนะฮะ คือถ้าตามทฤษฎีเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะฮะเป็น อ่า เป็นมนุษย์เราเนี่ยมีมีลักษณะอย่างนึงก็คือว่าจะไม่ชอบรอคอยนะเกลียดการรอคอยนะลองไปหาฟังดู Morning Call อี พี ที่พูดถึงจิตวิทยาการรอคอยนะมันจะเป็นเรื่องแบบนี้คือมนุษย์เราไม่ชอบรอคอยนั้นเวลาที่เราต้องรอเนี่ยนะฮะ ถ้าในบริเวณที่เราต้องรอเนี่ยมีอะไรให้เราทำเนี่ยมันจะทำให้เราไม่เบื่อนะฮะ แล้วก็เชื่อไหมฮะว่าสินค้าที่ขายดีเนี่ยนะฮะของซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือสินค้าที่อยู่ตาม shelf ตรงช่วงที่เรา ยืนรอที่จะเช็คเอาท์เนี่ยแหละนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นพวกปั๊มน้ำมันอะไรเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ตามร้านค้าต่างๆรวมถึงร้านหนังสือนี่ด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้อยู่ตรง shelf ตอนที่ผมรอจะจ่ายเงินหนังสือเล่มที่ซื้อมานะฮะโอเคหนังสือเล่มนี้ชื่ออะไรนะครับเกริ่นมานานก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรักนะครับ Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรัก ความลับจากคู่มือฝึกอบรมของ Disneyland ที่ใช้ฝึกฝนพนักงานมาแล้วกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ ทำไมผมถึงสนใจเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้เขียนโดย คนญี่ปุ่นนะฮะ ผู้หญิงนะครับที่ชื่อว่า ซากุระอิ เอริโกะนะครับ ทำไมถึงสนใจเล่มนี้ครับเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่สนใจเรื่องราวของดิสนีย์แลนด์อยู่แล้วนะฮะ รู้สึกว่าดิสนีย์แลนด์เนี่ยเป็น เป็นอะไรที่มากกว่าสวนสนุกอ่ะเป็นอะไรที่มากกว่า theme park นะครับแต่มันมีรายละเอียดลึกๆอยู่ในนั้นนะครับทุกครั้งที่เราเข้าไปในดิสนีย์แลนด์เนี่ยนะฮะผมเข้าไปดิสนีย์แลนด์เนี่ย แล้วเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความพิเศษรู้สึกถึงความใส่ใจรู้สึกถึง detail ต่างๆที่เขาทำไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่เข้าไปในดิสนีย์แลนด์แล้วรู้สึกว่าเครื่องเล่นมีกลิ่นเหม็นอับมีความสกปรกมีความแบบ ที่เรารู้สึก ไม่อยากจะกลับมาอีกไม่เคยเลยนะครับร้านค้าสะอาดสะอ้านทุกอย่างดูดีไปหมดแม้กระทั่งพนักงานยิ้มแย้มทุกคนนะครับยิ้มแย้มทุกคนแล้ว ผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำองค์กรแบบนี้ได้อย่างไรนะครับ ตอนที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับ คุณโย่นะครับจากเงินติดล้อนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโส ของ Digital Disruption ถ้าผมจำตำแหน่งไม่ผิดนะ Digital Transformation นะฮะของเงินติดล้อเนี่ยนะฮะเธอก็บอกว่าผมผมแอบไปดูสัมภาษณ์คลิปอื่นๆของของเขานะฮะคุณโยก็บอกว่าเวลาส่งพนักงานไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบริการเนี่ยก็ส่งไปที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยนะฮะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยสนใจขึ้นมาเพราะว่าเออด้วยความที่ดิสนีย์แลนด์ใส่ใจมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใคร มาบอกเปิดเผยความลับ ของแบบ insight ของการแบบ ดูแลลูกค้าเนี่ยนะครับเราก็อยากจะรู้เนาะหนังสือเล่มนี้ผมก็เลยซื้อมาด้วยความรวดเร็วนะครับราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับโดยสำนักพิมพ์ วี-Learn เรามาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรนะครับแน่นอนครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของวิธีการทำอย่างไร ให้คนรักเรานะครับในแบบฉบับของ Disneyland นะครับอย่างไรก็ตามไม่ได้หมายความว่าให้คนรักเราในแบบ ที่ความเป็นตัวเราหรือทำให้คนมา in love กับเรานะแต่แต่เขาพูดถึงในมุมของ การใช้ชีวิตด้วยและการทำงานด้วยนะฮะ โดยที่ ยกตัวอย่างแล้วกันนะคือเขาจะแบ่งหนังสือเล่มนี้นะครับคือ คนเขียนเนี่ยมีประวัติก็คือเป็นคนที่ เดี๋ยวเดี๋ยวขออ่านชัดๆหน่อยนะว่าตำแหน่งก็คืออะไร คือเขาเนี่ยนะครับทำงานอยู่ที่บริษัท Oriental Land นะครับซึ่งมีหน้าที่ บริหารจัดการโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทเป็นเวลา สิบเจ็ด ปีนะครับโดยทำงานเป็นผู้ฝึกอบรมบุคลากรในสวนสนุกดิสนีย์ มากกว่า หนึ่งแสน คนให้กลายเป็นผู้ใช้เวทมนต์นะเออนะฮะโดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับจะรวบรวมเคล็ดลับทั้งหมด ห้าสิบ ข้อนะครับที่จะช่วยให้คุณเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนและทำงานได้อย่างราบรื่น นะครับ ก็โดยที่จริงๆแล้วเนี่ย คุณซากุระอิเนี่ยนะฮะเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากจะบอกว่า หนังสือเล่มนี้เนี่ยจะพูดถึงแบบ ตัวอย่างแล้วก็เหตุการณ์ในสวนสนุกโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับแล้วก็สวนสนุกโตเกียวดิสนีย์ซีนะครับซึ่งจริงๆแล้วดิสนีย์แลนด์จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะที่โตเกียวเนี่ยก็คือดิสนีย์แลนด์กับดิสนีย์ซีนะฮะแล้วก็แน่นอนนะฮะเก็บค่าเข้าเนี่ย สองเท่านะฮะรวมถึงเบื้องหลังต่างๆมาประกอบกันนะครับเขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเมื่อสื่อสารได้ดีคุณก็จะคุยกับผู้คนได้อย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินกับการทำงานมากที่ยิ่งขึ้นนะครับทั้งนี้พื้นฐานของการสื่อสารก็คือการใส่ใจนะครับเพียงแค่ใส่ใจกับเรื่องต่างๆสักนิดรอบตัวคุณก็จะรายล้อมไปด้วยคนที่ อยากร่วมงานกับคุณนะครับส่งผลให้งานคืบหน้าอย่างรวดเร็วและได้รับคำชื่นชมมากขึ้นนะครับถ้าหากคุณสามารถสนุกไปกับเวลางานซึ่งเป็นเวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันได้นะครับก็ชีวิตของคุณก็จะสนุกสนานขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกแล้วว่าเขารวบรวมเคล็ดลับห้าสิบข้อนะครับในแบบฉบับของดิสนีย์นะครับโดยเขาก็เรียกห้าสิบข้อเนี่ยว่าเป็น Magic นะ Magic ที่หนึ่ง Magic ที่สอง Magic ที่สาม Magic ที่สี่แบบนี้นะครับโดยแต่ละ Magic เนี่ยคือมันจะถูกแบ่งย่อยออกมาเป็นสาม chapter นะ chapter ที่หนึ่งคือการฝึกจิตใจให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้คนและทำงานได้อย่างราบรื่น chapter หนึ่งเนี่ยเป็นภาคจิตใจนะครับ chapter สองเนี่ยเป็นภาคของการสื่อสารวิธีการสื่อสารที่จะช่วยให้คนรอบข้างยิ้มโดยอัตโนมัติเออสื่อสารยังไงให้คนรอบข้างเรายิ้มโดยอัตโนมัตินะฮะ chapter สามครับเป็นภาคพฤติกรรมนะครับพฤติกรรมที่ทำให้คนรอบข้างคิดว่า รู้สึกดีที่ได้อยู่ด้วยนะครับอ่านะฮะ บอกเลยว่าจริงๆผมยังอ่านไม่จบหรอกนะฮะแต่ว่า recommend เพราะว่าโอ้โหผม อ่านไปได้ไม่กี่ magic เนี่ยประมาณสิบกว่านะฮะ ผมไฮไลท์เยอะมากนะมีบางมีบางมีบาง magic ที่ผมก็ไม่ได้ไฮไลท์เลยก็มีนะฮะแต่ว่า ไฮไลท์เยอะมากแล้วก็แต่ละ magic เนี่ยสั้นๆนะครับประมาณ สามถึงสี่ หน้าดังนั้นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือหรืออ่านหนังสือยาวๆไม่ได้แบบผมเนี่ยก็ สามารถอ่านได้ผมยกตัวอย่างหยิบมามั่วๆเลยนะฮะ เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ผมคั่นไว้ไม่มั่ว magic ที่เจ็ดนะครับ ฝึกพูดให้ติดปากว่าเราทำงานไปเพื่ออะไรนะครับอืมเขาบอกว่าแรงจูงใจในการทำงาน อ้อก่อนที่จะไปถึง magic ที่เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะ เขามีศัพท์เทคนิคอธิบายด้วยนะครับคือมันเป็นศัพท์เทคนิคเฉพาะ ของดิสนีย์นะดิสนีย์จะเรียกลูกค้าเนี่ย ที่เจอเนี่ยนะครับว่า guest นะครับคือเขาจะพยายามทำให้แบบ feel ในใน ในสวนสนุกการทำงานในสวนสนุกเนี่ยเป็น เหมือนอยู่ในนิยายเลยนะครับก็คือคนที่มาเยี่ยมเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น guest นะครับหรือแขกนั่นเองนะครับส่วนพนักงานเนี่ยเขาเรียกว่า cast นะครับ cast ก็เหมือนแบบตัวนักแสดงอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนสิ่งที่แบบอยู่ในสวนสนุกเช่นสิ่งก่อสร้างต่างๆพวกนี้นะครับ เครื่องเล่นอะไรต่างๆเขาก็จะเรียกว่าโชว์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ ลูกค้าเนี่ยหรือ guest เนี่ยสามารถมองเห็นได้บนเวทีเนี่ยเขาจะเรียกว่า on stage แต่สิ่งที่แบบว่าเฉพาะคนเบื้องหลังเห็นอย่างเดียวเขาจะเรียกว่า back stage แบบนี้นะครับคือดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบ เออศัพท์แบบศัพท์เทคนิคเยอะมากนะฮะแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นมีทั้งหมดประมาณเก้า เก้าคำนะเพื่อที่ว่าเวลาคุยเออจะได้รู้สึกว่าคุยคุยรู้เรื่องนะฮะทีนี้เขาก็พูดถึงว่าแรงจูงใจในการทำงานของ cast ก็คือแรงจูงใจในการทำงานของพนักงาน ดิสนีย์เนี่ยมีสามข้อหลักๆดังนี้หนึ่งคือคำขอบคุณ จาก guest หรือคำขอบคุณจากลูกค้านั่นเองนะสองคือความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับคือการคิดว่า เพื่อนร่วมงานเป็นคนสำคัญที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้นั่นเองนะครับสามคือการรับรู้ถึงการเติบโตของตัวเองก็คือการสามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองเติบโตขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ อืมนี่คือเป็นของ ของพนักงานนะครับของ cast ของพนักงานของ Disneyland นะครับแต่ทีนี้เขาก็บอกว่าแต่เราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีแรงจูงใจแบบพนักงาน หรือ cast ของ Disneyland นะฮะเราทุกคนสามารถที่จะมีแรงจูงใจในแต่ละวันของเราได้เองในแบบฉบับของตัวเราเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าแรงจูงใจในการทำงานของคุณเนี่ยคืออะไรให้ลองเขียนคำตอบของคำถามต่อไปนี้นะครับก็คือ สามข้อนี้เป็นคำถามแล้วคุณไปหาคำตอบเอานะครับ ข้อที่หนึ่งคือคุณทำงานไปเพื่ออะไรเออทำงานไปเพื่ออะไรนะทำงานไปเพื่ออะไรเออนั่นสิทำงานไปเพื่อเงินทำงานเพื่อครอบครัวทำงานเพื่อ เอ่อส่งน้องเรียนทำงานเพื่ออะไรนะครับสองคือตอนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จเออตอนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จตอนได้เงินตอนที่ลูกค้าเซ็นหรือตอนที่ลูกค้ายิ้มหรือตอนที่ลูกค้าขอบคุณ หรือตอนที่ลูกค้าประสบความสำเร็จเพราะงานของเรานะฮะ เออเป็นต้นนะฮะ ข้อที่สามนะครับเป้าหมายของงานที่ทำอยู่ตอนนี้คืออะไรเออ เป้าหมายของงานที่ทำอยู่ตอนนี้คืออะไรเช่น ฉันอยากจะเป็นเศรษฐีพันล้านนะหรือฉันอยากจะเก่งขึ้นฉันอยากจะมีความรู้มากขึ้นฉันอยากจะฉลาดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าลองนึกถึงเหตุผลในการทำงานของตัวคุณเองนะครับ แล้วก็ลองใช้เวลานะครับตอบคำถามสามข้อนี้นะครับว่า เอ่อมันคืออะไรนะครับคือสามข้อทวนอีกทีนะทำงานไปเพื่ออะไรตอนไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าประสบความสำเร็จและเป้าหมายในการทำงานของคุณตอนนี้คืออะไรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าถ้าคุณตอบคำถามสามข้อนี้ได้เนี่ยนะครับคุณก็จะพบกับแรงจูงใจในการทำงานของคุณนั่นเองนะครับเมื่อรู้สึกว่าไม่มีแรงจูงใจในการทำงานหรือรู้สึกว่าท้อแท้เนี่ยนะครับก็ให้ดูคำตอบ ของสามข้อนี้นะครับนี่คือแบบ นี่ผมไม่ได้อ่านหมดนะผมสรุปให้ฟังนะฮะแต่ว่าเมจิกข้อที่เจ็ดจะเป็นแบบนี้นะฮะผมเปิดมั่วๆนะฮะลองดูนะ ข้อที่เอาข้อต้นๆแล้วกันนะ อ๋อข้อที่ข้อนี้ก็สนุกนะเมจิกข้อที่สองเขาบอกว่าเวลาทุกข์ใจให้ลองคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ดู เฮ้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยเจ้าหญิงดิสนีย์เป็นไงโอ้โหสวยงามพริ้งสบายๆชิลๆเฮ้ยทำไมแบบเออเราจะได้ relax หรือเปล่าเข้าสู่ comfort zone เปล่านะฮะเขาบอกว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยลองนึกดูนะฮะเขาบอกว่าเวลาคนเราเนี่ยนึกถึงเจ้าหญิง ก็จะนึกถึงแบบ เจ้าหญิงผู้หญิงที่แบบว่าเออได้แต่งงานกับเจ้าชายหล่อๆรวยๆนะครับเออมีชีวิตที่แบบ perfect นะครับเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่า ในทางจิตวิทยาเนี่ยมีเขาจะเรียกคนที่ต้องการการพึ่งพาคนอื่นอย่างแรงกล้า ว่า เป็นคนที่มี Cinderella Complex นะครับ Cinderella Complex หรือคนที่มีปมแบบ Cinderella นั่นเองอ้าวทำไมอ่ะทำไมถึงมีปมแบบ Cinderella เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยลองศึกษาเรื่องราวของเจ้าหญิงของดิสนีย์ดูดีๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ไม่ได้มีชีวิตแบบ มีความสุขตั้งแต่แรกเลยนะครับ คืออย่างเช่นซินเดอเรลล่าเนี่ยนะฮะ ก็ เป็นผู้หญิงที่ ต้องพึ่งพาตัวเองเยอะเลยนะครับตั้งแต่เริ่มแรกถูกแม่เลี้ยงกลั่นแกล้งนะครับถูกปฏิบัติตนเหมือนตัวเองเป็นคนใช้นะครับแต่ตัวเองก็ยังทำงานบ้านโดยไม่คิดจะหนีเลยนะครับยังสู้งานต่างหากแถม ตอนที่จะต้องไปงานเลี้ยงเต้นรำเนี่ยเธอก็ยังจะต้องแอบ ตัดเย็บชุดแสนสวยจากเศษผ้าอีกด้วยนะครับซินเดอเรลล่าเนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมาให้เป็นหญิงสาวผู้เข้มแข็งที่กล้าเผชิญกับโชคชะตาและรู้จักปรับตัวนะครับหรือแม้แต่สโนไวท์นะครับก็เป็นคนที่ถูกหลอกให้กินแอปเปิลอาบยาพิษแต่ก็ได้ พยายามข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆมากมายอันนี้เราจะแบบพยายามบายพาสเรื่องที่แบบว่าเธอแต่งงานกันตั้งแต่อายุแบบ เอ่อสิบเจ็ดหรืออะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าส่วนเบลเนี่ยนะครับก็มาจากเรื่อง Beauty and the Beast เนี่ยนะครับก็เป็นผู้หญิงที่มีความทะเยอทะยานสูงเขาบอกว่า ก็จะพยายามหมั่นขัดเกลาตัวเองด้วยการอ่านหนังสือหรือเพิ่มพูนความรู้นะครับกล่าวได้ว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ทุกคนเนี่ยล้วนเป็นผู้หญิงที่พึ่งพาตัวเองนะครับดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าในใน magic ที่สองเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาที่เรามีเรื่องทุกข์ใจนะครับหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับมีอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ยครับให้ลองนึกว่า เราเนี่ยเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ อันนี้ถ้าผู้ชายอาจจะไม่ค่อยอินแต่ว่าก็ลองฟังดู <laughs> ผู้หญิงอาจจะอินนะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ดูนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักปรับตัวหรือท่าทางที่งามสง่าหรือความเข้มแข็งนะครับจากนั้นให้คิดว่าจะบุกเบิกเส้นทางชีวิตของฉันด้วยตัวเองนะครับโดยไม่โทษคนอื่นหรือสภาพแวดล้อมแล้วลองทำสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้ ให้ดีที่สุดผมว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากเหมาะสำหรับการใช้ชีวิตและการทำงานยอมรับเลยนะครับว่ายังอ่านไม่จบแต่เชื่อใจได้เลยว่าน่าจะอ่านจบเพราะว่าเป็นหนังสือที่อ่านง่ายมีทั้งหมดห้าสิบ magic แต่ละ magic เนี่ยประมาณ สามสี่ หน้าเท่านั้นเองนะครับผมไฮไลท์กระฉูดเลยนะครับแถมมีแบบ ตัว Post-it มากั้นไว้ด้วยนะครับแบบ mark ไว้เลยอันนี้คือดีจริงอะไรแบบนี้นะฮะ ผมรีวิวหนังสือเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ค่าหนังสือนะ <laughs> ไม่ได้ค่ารีวิวใดๆเลยนะดังนั้นก็ เชื่อเชื่อได้นะว่ารีวิวจากใจจริงถ้าหนังสือเล่มไหนไม่ดี จะก็จะไม่ได้เอาหยิบขึ้นมาต่อว่าด้วยนะครับแบบว่ามาเป็นมาเอาเป็นที่คั่น รองขาโต๊ะดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ เพราะว่าส่วนตัวแอบรู้สึกว่า ในโลกนี้ไม่น่าจะมีหนังสือที่ไม่ดีนะแต่อาจจะเป็นมีแต่หนังสือที่ไม่เหมาะกับคุณมากกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมแล้วหนังสือที่ชื่อว่า Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรักเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นหนังสือที่ ดีนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม Morning Call อยู่ได้ลองไปหยิบซื้อหยิบอ่านดูนะครับถ้าไม่เชื่อว่าดีก็ลองไปยืนอ่านที่ร้านหนังสือดูก็ได้นะหนึ่ง Magic เนี่ยใช้เวลาผมว่าไม่เกินห้านาที ไม่โดนไล่แน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Morning Call นะครับแล้วลองไปหาหนังสือ Disneyland ทำอะไรทำไมใครๆก็หลงรักเขียนโดยคุณซากุระอิเอริโกะ นะครับกันดูนะคะ แล้วชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ